แวบๆสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกแบบกันก่อนค่ะ
ใครที่ใช้มือถือแล้วแท็บเล็ต กดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่ตรงนี้เลยนะครับ กดเลยกดเลย พี่ๆอย่าลืมครับพี่ๆ
สแตมป์อะไรก็ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่วงสแตมป์อะไรก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาหาชุดซานตาคลอสค่ะ ที่ตลาดสำเพ็ง แต่ก่อนที่เราจะไปหาขอกำลังใจคนละ1ไลค์ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะ ตามมาเลย
แตม แตมมาสำเพ็งทีไรฝนตกทุกทีเลยนะ วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะ
ถนน ใช่ค่ะ
สงสัยรอบหน้าไม่พาพี่แตมมาสำเพ็งแล้ว
อ้าวทำไมอะคะ
ฝนตกไงพี่แตมมา เกี่ยวกันไหม
มันไม่น่าจะเกี่ยวนะคะ
เอาไป ไปพี่แตมขึ้นสะพานเลยลูก
ใช่ค่ะ
ไป เดินเหมือนเหนื่อยเลยนะพี่แตม
ไม่ได้เหนื่อยค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยค่ะแต่เสียงสั่นเลยค่ะ ไปเราต้องเคารพกฎจราจรนะเขามีสะพานลอยให้ขึ้นนะ วิ่งเลยพี่แตมเดี๋ยวตลาดปิด
มาช้า
บอกแล้วให้ตื่นตั้งแต่ตี 5มาสำเพ็งรอบสองแล้วยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็นิดหน่อย
พี่แตมถ้าซานตาคลอสมาหาพี่แตมจริงๆพี่แตมอยากได้อะไร จะขออะไรจากซานตาคลอส
ขออะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นของเล่น
โอ้โห ไปเลยเด็กโคงของเล่นตลอดไป แตม วันนี้เป็นยังไง
โอนเยอะมากเลยค่ะ
เอาไป จะเดินถึงไหม
ไม่รู้ค่ะ ก็ต้องเดินเบียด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 
อ๋อพี่แตมรู้แล้วครั้งที่แล้วเรามาเช้าไง
อ๋อ คนเลยน้อย
คนเลยน้อยนิดนึง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาคนซื้อของไง
แต่วันนั้น ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนั้นก็เยอะนะ แต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้
ไป ต้องซื้อน้ำอ้อยฝากเด็กอีกไหมเนี่ย
ไม่น่าจะต้องแล้วนะคะ เด็กน่าจะลืมไปแล้ว
บอกว่าน้องเต้นเราจะไปสำเพ็งกับพี่แตมไปไหมอ๋อไม่ไปหนูวันนี้หนูจะเล่นกับพี่กายว่างี้
โอ้โห เจอแล้วค่ะชุดซานตาคลอส มีของน่ารักน่ารักเต็มเลย
นี่นี่นี่ซื้อชุดซานตาคลอส
คือให้เราส่ง
ค่ามอไซค์50 บาทนะคะ แล้วก็ขนส่งจะไปเก็บอีกทีปลายทาง
อะไร มันใช่ซานตาคลอสที่ไหนล่ะมาโพนี่
ยูนิคอร์นเต็มไปหมดเลย
ไหน
รองเท้าค่ะ อุ๊ย
อะไร
อะไรไม่รู้
ชุดเสือหรือเปล่าเห็นลายๆเหมือนเสือเลย
ไดโนเสาร์หรือเปล่าคะ
อ๋อไดโนเสาร์
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันก่อนค่ะ
พี่แตม เห็นแล้วแวบๆข้างหน้าเลย
คะ
ข้างหน้าเลย
ไหนคะ
นู่นไกลมาก
ไหนอะนู่นนู่นไหนคะ
หรือว่าเราตาฝาดเอ๊ะ นี่ไงร้านนี้เปล่าแตมบอกว่าก็หนูเตี้ย เลยมองไม่เห็น
อ๋อหนูเห็นแล้วค่ะนี่ร้านนี้
ร้านที่มีสายลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แวบๆสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกแบบกันก่อนค่ะ
โอเคมีแบบให้เลือกก่อนใช่ไหมคะพี่แตม
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
โอเค
ได้แล้วค่ะ
แตมดูอะไรคะ
ดินสอปากกาค่ะอยู่นี่
แหมรู้สึกว่าจะหาของมีประโยชน์นะ ไม่ใช่ของเล่นนะเออคิดดีคิดดี
ก็ไม่ให้ซื้อของเล่นค่ะ
อะไรอ่ะน่ารักจังเลย
ปากกาค่ะ
มองแบบไกลๆนึกว่าเป็นพัดนะพัดอันเล็กๆมีปิงปองด้วยนู่นอ่ะเห็นแวบๆปิงปองจิ๋ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ติ๊กเอาอันนี้
อ้าว
<laughs> เอาอันนี้หนึ่งอัน
เอาไปเล่นหรือเอาไปใช้คะ
เอาไปเล่น
อ้าว
<laughs> จะตียังไงล่ะเนี่ยนิดเดียวเอง ปากกาน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ มีลายทุกอันเลย
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบก็หยิบเอาหนึ่งแพ็ค
เอาอันนี้ค่ะ
โอเค ไปดูข้างในไหมเผื่อมีอะไร
ก็ได้ค่ะ เข้าไปดูข้างในดีกว่า
ที่โรงเรียนใช้สีอะไรคะ
สีขาวค่ะ
สีขาวอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ไปแพ็คนึงค่ะ
โอเคจ่ายตังค์เลยค่ะ น้องก็ผูกได้นะ
โอ้ ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายกล้ามขึ้นนะหนู <laughs> เดี๋ยวเราไปช็อปอย่างอื่นดู
โอเคค่ะ
อย่าลืมถุงเท้าซานตาคลอสนะช็อปของตัวเองเพลิน
ลืมขึ้นมางานเข้าเลย
งานเข้า
เจอแล้วค่ะ
อะไรเจออะไร
รองเท้าซานตาคลอส
ไหน
นี่ค่ะ
โอ้สวยนะ
ใช่ค่ะ
เลือกได้ยังเอาไหน
หนูชอบสีนี้ค่ะแต่หนูไม่เอาหนูเอาวันนี้
ไปจ่ายตังค์ รู้สึกว่าภารกิจเราก็สำเร็จ
สำเร็จค่ะ
สำเร็จไหม
น่าจะสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วอ่ะเดินไปดูร้านอื่นเผื่อมีอะไรอยากได้อีก <laughs> หิวข้าวหรือเปล่าพี่แตม
ไม่ค่ะไม่หิว
ไม่หิวเดินต่อค่ะ
ค่ะ
แตมแม่ติ๊กรู้แล้วจะซื้ออะไรให้น้อง
ชื่ออะไรคะ
ต้องซื้อเสื้อสีแดงแล้วก็กางเกงยีนสีดำ
อ๋อ
เต้นงานโรงเรียนคริสต์มาสที่โรงเรียน
โอ้ หนูเห็นพวงกุญแจค่ะ
อะไร พวงกุญแจอีกแล้วพี่แตม
มันเล็กมาก
ชอบจริงๆเลยพวงกุญแจเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไปดูก่อนก็ได้ไปดูให้น้องก่อน
ดูให้น้องก่อนแหมเป็นพี่สาวใจดีนะ กลัวโดนบ่นนะสิ แตมไหนบอกไม่หิวไง เดี๋ยวพักท้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินต่อ
ใช่
แตมสั่งอะไรไปคะเมื่อกี้
สั่งน้ำแตงโมค่ะแล้วก็ซูชิ
ซูชิใช่ไหม ที่สำเพ็งมีร้านแบบนี้ให้เรากินด้วยเนาะไม่ต้องเดินไปไกลเลย
แต่ก็เพิ่งเคยเข้าครั้งแรกเหมือนกัน
กินได้หมดนะพี่แตมน้ำแตงโมน่ะ อร่อยไหมคะ
อันนี้อยู่ในเซตซูชินะคะ
ชาม ค่ะ นี่ของพี่แตมมาแล้วซูชิ
นี่ค่ะ โห น่ากินมากเลย
แตมเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวกันก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปช็อปต่อไงพี่แตมกินไม่เหลือ เราไปช็อปกันต่อ
โอเค
มองดู ดูอะไร
เต็มไปหมดเลย
อะไรคะ
พวงกุญแจค่ะ
หมาโพนี่อีกแล้ว
ยังไม่หมด นี่ค่ะเขาติดราคาอยู่ตรงนี้
80 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่
โอเคจ่ายตังค์เลยค่ะโอเคไหมพี่แตม
ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่งอแงแล้วนะ
ค่ะ แวะร้านไหนต่อดี คิดรอไว้ก่อน
เดินไปเดินมาเจอแต่ของพี่แตมอะเต็มไปหมดเลย ไงพี่แตมอยากได้อะไรคะลูก
นี่ค่ะสีเมจิ
กี่สี
อันนี้12ค่ะ แล้วก็กล่องนี้24นี่ค่ะ
เอา3 อันสิ
เอา 3อัน
เผื่อน้องด้วย
นี่ค่ะหยิบแล้ว3อัน จ่ายเงินค่ะ
พี่แตม สรุปเราซื้ออะไรบ้าง
ซื้อสีเมจิ2กล่องค่ะ 12 กับ 24 สี
แล้วก็
แล้วก็ถุงมือซันตาคลอส3อัน
เรียบร้อยไหมคะพี่แตม
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาของที่ฝากไว้ก่อน
โอเคป่ะ
วันนี้เราก็ได้ของครบแล้วนะคะ ทั้งที่ป๋าใหม่สั่งแล้วก็ของตัวเองด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
สนุกไหมคะพี่แตม
สนุกค่ะ